สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 เวลา 11:55 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้นะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะขยับเวลามาชกเร็วกว่าปกติ 20 นาทีนะครับเนื่องจากว่าทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 ติดภารกิจถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลนะครับทำให้มวยดีวิถีไทยนะครับจึงขยับเวลามาชกเร็วกว่าปกติ 20 นาทีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 11:55 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองสพงษ์อมรพิกัด110 ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือสอนศึกกกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99พิกัด117 ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์พิกัด128 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือทวนกกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมนะครับพิกัด130 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์ผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 นะครับเวลา 11:55 น.โดยประมาณนะครับณเวทีนะครับจิตเมืองนนท์ยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับหรือว่าเด็ดเพชรสีทองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองสพงษ์อมรนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ซันแดงขำประดับหินล้างนะครับพิกัด110 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งนี้เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 16 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดเพชรสีทองนะครับมีเสด็จเพชรสีทองนะครับสิริอนันต์ยินดีขันเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีหมอบอมเถินลำปางนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับสาดแข้งขวางหน้าแทงหลักเหลี่ยมดีไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนน้องเล็กนะครับสิทธิ์เสียโอ๊ตที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดกุมารจากเจรถสวยที่นครราชสีมานะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสายนครนายกหนุ่มสารยาที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองนี้เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย 17 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับมีเสมรผักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเตะขาต่อยหมัดไล่แขนขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกดูแรงเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าการชกการเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับดูว่าร่างกายยังดูเป็นรองนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะนอกยกที่3นะครับชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับที่เวทีรังสิตนะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไป1ปีเต็มๆนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับประมาณกลางปีนะครับก็มีรายการชกนะครับในศึกเพชรยินดีนะครับประมาณ22 เดือน 6นะครับ19วันที่9เดือน6ปี65นะครับประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับมีรายการชกศึกเพชรยินดีนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนชกนี่ปัสสาวะไม่หยุดนะครับทำให้ต้องถอนชกไปนะครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะถูกวางยานะครับก็เลยไม่ได้ชกนะครับในนัดนั้นแล้วก็1ปีให้หลังนะครับเท่ากับว่าเหลือเวทีไป1ปีนะครับกลับมาในรอบไฟแรกใน1ปีนะครับก็มาแพ้คะแนนมาดีแดงไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยกที่3นะครับฉมวกเพชรกบางบัวทองที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีตกล็อกไป1ครั้งนะครับตกล็อกไป1ครั้งทำให้เหลือเวทีไป1ปีเต็มๆผมดูว่าการเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับร่างกายดูเป็นรองครับแต่ว่าเป็นนักมวยประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดนี้ชนะน็อกคู่ต่อสู้มานะครับแต่คู่นี้นะครับถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมมวยดูได้เปรียบนะครับต้นๆไม่พลาดโดนนัดโดนหมัดโดนศอกหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายดูว่าหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านกุมารทองสอพงษ์อมรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือสอนศึกกกัมปนาทนะครับหรือว่าศรีนรงค์กกัมปนาทส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ กล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับหรือว่าเข็มเหล็กกล้านะครับพิกัด117 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนศึกนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 18 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยก่อกัมปนาทนะครับมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับของคอปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็มีแพ้คะแนนลักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปชนะคะแนนเทพมังกรพักยกทีเฮดที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่3นะครับสัมปางามปอประมุขที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับก็นัดนั้นสัมปางามนะครับซ้ำตามน้ำสอนศึกกกัมปนาทนะครับสอนศึกนี้ลุกไม่ขึ้นนะครับกรรมการดู VAR ภาพช้าแล้วดูว่าเป็นลูกตามน้ำนะครับก็ให้ทางด้านสัมปางามนะครับชนะน็อกมาเหมือนเป็นลูกติดพันนะครับลูกติดพันนะครับกรรมการก็เลยชูให้ทางด้านสัมปางามชนะน็อกทางด้านสอนศึกมาในยกที่3ในฝ่ายล่าสุดนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ฝ่ายนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาววัย 19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับมีทางด้านเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับวงในของคอปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้น็อกยก2เวียเอนนี่มวยไทยนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนแสนฤทธิ์หมูปิ้งอร่อยจุงเบอร์นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกแฟร์เทคไฟท์มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมนะครับล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่4นะครับยูเอสสันปาตองนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้1ไฟท์แล้วก็ชนะไป2ไฟท์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆนี่ถือว่าอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกเลยนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสอนศึกกกัมปนาทนะครับดูว่าเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าแล้ววันนี้ดูว่าสรีระส่วนสูงได้สูงกว่าได้ลอยได้ยาวกว่าด้วยนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับปลายๆน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับบวกกับเข่าในที่เหนียวแน่นกว่านะครับบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสอนศึกกกัมปนาทครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับหรือว่าลูกเพียรศักดิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบุรพาโจเมืองจันทร์นะครับหรือว่าฟรีสิงห์ป่าตองนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับพิกัด128ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนธันวาเล็กลูกสวนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่หลังจากนั้นก็เสมอกับสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนดาวนภาสสต้อย8ริ้วที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะ2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบุรพานี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัย 20 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒน์บุรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดก็มีแพ้คะแนนฟ้าคะนองโตโยต้าระยองนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนจันนาชอรัตนชัยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่2จากแดงเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีจิตเมืองนนท์3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับต้นนี้ถือว่าจังหวะฝีมือที่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบุรพานี่ดูว่าวงนอกจังหวะฝีมืออาวุธน่าจะดูรวดเร็วกว่านิดๆนะครับแต่ถ้าประกบวงในนี่ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชที่เดช99ประกบวงในเมื่อใดผมดูว่าเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับบทเบียดไปเรื่อยๆไปปลายนี่ ผมคิดว่าน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99เข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับขึ้นอยู่ว่าจะเกาะได้หรือเปล่านะครับถ้าเกาะได้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นคว้าชัยได้เลยนะครับในนัดนี้นะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99วันนี้น่าจะดูเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับน่าจะเอาชนะเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือทวนกกัมปนาทนะครับหรือว่าชนะศึกกกัมปนาทส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมนะครับหรือว่าสสต้อย8ริ้วนะครับพิกัด130 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับทวนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 29 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกกัมปนาทนะครับมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงล็อกคัดตีเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานนะครับแต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหลือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่ก็ได้ไปขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับก็มียกเลิกการแข่งขันนะครับกับพยัคฆ์หลวงมวยหูรุด74นะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นมีชูส่วนเล็กๆด้วยนะครับล่าสุดนี้ก็เสมอกับประจันบานสจวิชิต8ริ้วที่เวทีจิตเมืองนนท์มานะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ยกเลิกการแข่งขัน1ไฟชนะ1ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพังงานะครับวัย 25 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมสสต้อย8ริ้วนะครับมีขุนกฤษไกรการนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีสสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ชัยนะครับก็เป็นมวยขวา ฝีมือครบเครื่องนะครับดักสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางฝ่ายน้ำเงินชัยนะครับก็มีแพ้ฤทธิเดชสสมหมายที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปชนะคะแนนต้มยำกุ้งสสปกรณ์นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองสัญจรเมืองอุทัยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนยอดทองไทยสสมหมายที่เวทีราชดำเนินมานะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับภาพรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกันสำหรับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับแต่อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายแดงทวนกกัมปนาทนะครับก่อนหน้านี้เคยกระดูกดีนะครับเป็นนักมวยที่ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับอยู่ที่เวทีเมืองกรุงนะครับแต่ก็เรื้อเวทีหายจากเวทีเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ได้ไปเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่เวทีภูธรนะครับเพิ่งจะได้กลับมาหายใจกลับมาสู่เวทีเมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ2ไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นหายไปนานนะครับแต่ก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายขยับขยายที่เวทีภูธรอยู่บ้างนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยนี่ช่วงหลังๆก็จะชกอยู่แถบเวทีเมืองกรุงซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็ดูว่าการเคลื่อนไหวเวทีเมืองกรุงกับเวทีภูธรน่าจะต่างกันนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเวทีภูธรอาจจะชกแบบปล่อยๆไม่ได้ชั่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นผมดูว่าการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงน่าจะดีกว่านะครับดีกว่ากับการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับฉะนั้นคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับฉะนั้นผมมองว่าร่างกายดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วนะครับไปปลายนะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทวนกกัปนาทไปได้แบบสนุกนะครับดูว่าชัยก็ร่างกายดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับคู่ที่4นะครับคู่ที่4ของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับคู่ที่1ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับดูว่าต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายผมมองว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่านะครับไปปลายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนกุมารทองสอพงษ์อมรนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่1มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหมอแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางครับ คู่ที่2นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสอนศึกกกัมปนาทนะครับสูงกว่ายาวกว่าใหญ่กว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูแล้วเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับยาวกว่าสูงกว่าด้วยน่าจะอาศัยเข่าในที่เหนียวแน่นกว่านะครับบทเบียดเอาชนะก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ไปได้แบบสนุกคู่ที่2ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสอนศึกกกัมปนาทครับ และคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับจังหวะฝีมือวงนอกอาจจะดูเสียเปรียบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนิดๆนะครับผมดูว่าวงนอกทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาวุธจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าถ้าประกบวงในนะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงวุฒิเดชทีเด็ด99น่าจะเข่าในเหนียวแน่นกว่าทำได้ดีกว่านะครับถ้าเกาะติดนะครับมีโอกาสที่จะ เฉือนเอาชนะคะแนนเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99ส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมนะครับดูว่าการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงต่อเนื่องมากกว่านะครับดูร่างกายดูดีกว่านะครับแล้วก็หนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่าด้วยร่างกายดูดีกว่านะครับไปปลายนะครับน่าจะยืนระยะได้ดีกว่า แล้วก็น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทวนกกัมปนานะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่4นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชัย BCK ยิมครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ